สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นักแสดงช่อง 3 ก็เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญ ลงพื้นที่คอยให้กำลังใจพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยอย่างสม่ำเสมอ นอกจากพระเอกอ้ำอธิชาติ ปอณัฐวุฒิ ณเดชน์หมากและบอยปกรณ์แล้ว ล่าสุดนางเอกเจ้านางน้อยแอฟ taksaorn ก็ขอนำทัพลงอยุธยาด้วยตัวเองค่ะ
ชวนเจ้าสิริวัฒนาชายชาตโยดมออกจากคุ้มเจ้าหลวงมาทำหน้าที่คนของประชาชน เป็นแอฟ taksaorn ที่ทะมัดทะแมงสุดๆเลยเช้าตรู่เพื่อลงมือแพ็คข้าวของบริจาคร่วมกับผู้จัดผู้กำกับ และนักแสดงใจบุญ พี่แหม่มทิติมา พี่หนุ่มกฤษจายศินี เพชรกรุณพล เดี่ยวสุริยนต์ใหญ่ศิระโบโชติมา เพทาย พี่ถนอม และพี่จุ๋มอุทุมพร ที่พอไปถึงพื้นที่ผู้ประสบภัย ก็ควักกระเป๋ามอบสินน้ำใจให้กับชาวบ้านสำเภาล่ม จังหวัดอยุธยาทันที ส่วนเจเน็ตเขียวก็ขอจับไมค์ร้องเพลง entertain ให้แฟนๆคลายเครียด ก่อนจะช่วยการแจกถุงยางชีพ ช่อง 3 จากเงินบริจาคของประชาชน และรับฟังปัญหาต่างๆ ผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งถึงนาทีนี้ก็ยังคงต่างต่อเนื่องค่ะ
เดี๋ยวก็ได้มาแจกของกันถึงที่เลยไม่ว่าจะเป็นที่วัดนะคะค่ะวัดพนัญเชิงค่ะ
วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ แล้วก็ไปตามชุมชนด้วยนะครับ
ชาวบ้านก็ฝากมาบอกด้วยนะครับว่ามีพวกนมผงเด็กนะครับที่ว่ายังขาดอยู่นะครับ
สำคัญที่สุดแล้วตอนนี้ที่ช่องหมดแล้วก็คือเสื้อชูชีพนะคะ ถ้ายังไงถ้าใครมีจิตศรัทธาตอนนี้นะคะจากก็ขอรับบริจาคเสื้อชูชีพเมื่อกี้ทางช่องบอกว่าทางช่องจะเป็นจุดศูนย์กลางที่จะรับมา
ยารักษาโรคนะครับ ก็ยังขาดแคลนอยู่นะครับ
น้ำด้วย
ก็คิดว่ายัง อยากพูดมากคือมีความรู้สึกว่าเสียหายเยอะคือไม่ใช่แค่ตรงนี้เท่านั้นณตอนน้ำท่วมคิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องมาถึงกับตอนที่เราจะต้องบูรณะซ่อมแซมแล้วก็เรื่องสภาพจิตใจด้วยนะคะเป็นห่วงทุกๆคนสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ
ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะฮะคือ ทางช่องเนี่ยกำลังพยายามจะเข้าไปให้ถึงเพื่อช่วยเหลือทุกคนจริงๆอย่าเพิ่งหมดหวังมีกำลังใจนะสู้ๆ